ก็เสร็จเป็นลิงค่ะ ปอก3ซี่ก็เป็นลิงนะคะ ต้องปอก4แบบนี้นะคะ1ค่ะ2ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ ปอก4แบบนี้ไม่เป็นลิงค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาทานกล้วยต่อไป เพื่อนๆต้องปอกแบบนี้ ถึงจะไม่เป็นลิง <laughs> จริงๆน่าทานไหม จริงๆน้องดาวขำใหญ่เลย จริงเหรอคะ ใช่ค่ะลูก จริงค่ะ จริงค่ะ ต้องปลอกแบบนี้นะคะลูก ต้องปอกกล้วยแบบนี้ค่ะ ให้มันได้อย่างน้อย4แฉกแบบนี้ถึงจะไม่เป็นลิงค่ะ <laughs> ถ้าปอกน้อยกว่านี้เป็นลิงแน่นอนนะ อ้าวลำดับต่อไปสาธิตการกินกล้วยนะคะ กล้วยเป็นผลไม้ที่ให้พลังงานสูงนะคะ ให้วิตามินซีด้วย ให้พลังงานด้วย จะเห็นว่าเวลานักกีฬาเข้าไปแข่งกีฬาเนี่ย สังเกตไหมคะ โดยเฉพาะนักตีกอล์ฟ นักตีเทนนิส นักตี เทเบิลเทนนิส ปิงปองนะคะ ปิงปองเนี่ย เขาจะพกกล้วยไปด้วย เวลาพักยก เขาจะกินกล้วยเป็นการเพิ่มพลังงานยังไงล่ะคะ เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกาย เขาจะได้กำลังมาอึ๊บอึ๊บอึ๊บเหมือนป๊อปอายนะคะ แล้วเขาจะได้มีกำลังต่อสู้กับคู่ต่อสู้ต่อไป ค่ะ มากินกันเลย อร่อย จะดีแบบนี้นะคะสำหรับกล้วยคาเวนดิชนะคะ จะอร่อยกว่ากล้วยหอมทอง กล้วยหอมเขียวนะคะ เนี่ย แล้วก็จะงอมช้า เก็บไว้ได้นานค่ะพี่น้อง เนี่ย อย่างเงี้ยไม่งอมค่ะ ทานได้นานค่ะ หลายวัน หวาน ทำไมเป็นลิงน้องเกลบอก 45 ไลค์ ขอบคุณค่ะ น้องดาว ขอบคุณค่ะ 44 ไม่ใช่บ่ลูก ยายเล็กได้ 44 นะ 44 ไลค์ค่ะ ยายเล็กได้ 44 ไลค์ ขอบพระคุณ 44 ไลค์จากเพื่อนๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กเนาะ 44 ไลค์ ใครจะให้ 45 ไลค์แก่ยายเล็กเนาะ <laughs> เดือดร้อนน้องแมวอีกอะ <laughs> ใครจะให้ 45 ไลค์ให้ยายเล็กเนาะ นี่ อร่อยมากนะคะ พันธุ์นี้ต้องไปหาพันธุ์นี้นะน้องเก๋ เวลาซื้อต้องอย่าไปเอากล้วยหอม กล้วยหอมทองนะคะ จะไม่อร่อย ต้องบอกเขาว่ากล้วยหอม กล้วยพันธุ์เนี้ยค่ะ คาเวนดิชเนี่ย ฮะ อร่อย เห็นไหม เห็นเนื้อไหมคะ นุ่มๆ ฟูๆ อย่างนี้เลยอ่ะ อร่อย น้องยง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ love ที่ 45 จากน้องยง เย้ บุ้ม ยายเล็กได้ 45 แล้ว ขอบคุณค่ะยงที่ทำให้ฝันให้ยายเล็กเป็นจริงนะคะยายเล็กได้ 45 love แล้ว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เอา ได้เวลาลงแล้วเรา <laughs> กินไม่หมดซ้ำ อ้าววางไว้ กินไม่หมดจ้อย ขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กนะคะยายเล็กจะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้ไปทำงานอย่างอื่นเนาะขอบพระคุณเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนนะคะ ที่มาให้กำลังใจยายเล็กเนาะพอดีน้องยงมาก็มาปิดไลฟ์ให้ยายเล็กพอดีเลย ขอให้เพื่อนๆทำอะไรก็ให้กล้วยๆนะคะ เหมือนกล้วยยายเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง รักษาสุขภาพด้วยหนาวมาอีกแล้ว พี่น้องไม่รู้ว่าจะหนาวไปสักกี่วันอีกสักกี่วันเนาะขอบพระคุณมากค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ love ๆนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ข้างบนบ๊ายบายค่ะ love ๆค่ะบ๊ายบาย love ๆค่ะ love ๆค่ะ love ทุกท่านนะคะ